พระครูอุตการบดี วัดพะเนียงแตก มีนามเดิมว่า ทา หรือวัน พื้นเพเดิมเป็นชาวอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เมื่ออายุครบบวชก็ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ณ พัทธสีมาวัดบ้านของ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ต่อมาท่านได้ธุดงค์มาจำพรรษาที่วัดพะเนียงแตก จังหวัดนครปฐม ในขณะนั้นหลวงปู่สุข เจ้าอาวาสวัดพะเนียงแตกรูปแรกได้มรณภาพ คณะสงฆ์และชาวบ้านได้เล็งเห็นว่าหลวงพ่อทา มีศีลาจารวัดน่าเลื่อมใส จึงพร้อมใจกันนิมนต์ให้ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบต่อมา หลวงพ่อทาได้เป็นเจ้าอาวาสวัดพะเนียงแตก และมีตำแหน่งเป็นเจ้าคณะแขวงเมืองนครปฐม มีสมณศักดิ์เป็นพระครูอุตการบดี และเป็นหนึ่งในพระครูสี่ทิศผู้ปกปักรักษาองค์ประถมเจดีย์ด้านทิศเหนือ หลวงพ่อทาท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในราวปีพุทธศักราช 2400 จนถึง 2450 ความเฉียบขาดและความดุของท่านทำให้นักเลงและเสือร้ายเกรงกลัวมาก จนได้รับฉายาว่าหลวงพ่อเสืออีกฉายาหนึ่งครับ ในอดีตพ่อหลวงรัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านทรงโปรดปรานพระเถระสายวิปัสสนากรรมฐานมากครับ หลวงพ่อทาท่านก็เป็นเกจิอาจารย์รูปหนึ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ให้ความนับถือ ดังนั้นพิธีพุทธาภิเษกพระกริ่งสวนเต่า รัชกาลที่ 5 ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกในพระบรมมหาราชวัง หรือวัดพระแก้ว หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ท่านก็ได้รับนิมนต์ร่วมพิธีพุทธาภิเษก หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ท่านมีความสนิทสนมกับสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมพระยาปวเรศ และเมื่อสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมพระยาปวเรศสิ้นพระชนม์หลวงพ่อทาก็ได้รับนิมนต์ร่วมพิธีการพระศพ ดังนั้นการสร้างพระเครื่องของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจึงได้รับอิทธิพลมาจากวัดบวรนิเวศวิหาร พระเครื่องของท่านจึงเป็นในรูปแบบเทหล่อโบราณ เหรียญหล่อโบราณ ทั้งสองรุ่นนี้มีคุณวิเศษทางอยู่ยงคงกระพันชาตรี มหาอุดแคล้วคลาด และโชคลาภเมตตามหานิยม เรียกได้ว่าไม่เป็นสองรองใครเลยละครับ